และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe การกดไลค์และการกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับ มาครับมาตรงนี้ครับ เพื่อนๆมีสอบถามเข้ามาว่าถ้าอยากเข้าไปโหวตแผนและการจัดตัวนักเตะทีมชาติไทยในกรณีที่มีการจัดแข่งขันนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ของ AFC Asian Cup นะครับ จะเข้าไปโหวตอย่างไร ง่ายมากครับ เพื่อนๆ อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาดูที่ขั้นตอนที่ 1 ครับ เพื่อนๆ เข้ามาที่ช่อง Football Gaming TM16 นะครับ และกดเข้ามาที่ปุ่มของทางชุมชนนะครับ และฝั่งขวามือครับ ขั้นตอนที่ 2 เพื่อนๆ จะเห็นกิจกรรมที่ทาง Football Gaming TM16 จะโพสต์ไว้เพื่อนๆ สม่ำเสมอนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับ แล้วก็ไปสุดสนุกและติดตามในส่วนของ Football Gaming ได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนระดับการเล่นในนัดนี้นะครับ BG ปทุมจะดวลกับทาง AI ของทางเซเรโซโอซาก้านะครับ เราเล่นในระดับสูงสุดนะครับ เป็นระดับซูเปอร์สตาร์นะครับ เพื่อความสนุกและความมันครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ มาครับ ในส่วนตรงนี้ครับ squad เดิมๆของทาง BG ปทุมจะเป็นในระบบ 352 นะครับ ส่วนการจัดตัวนะครับ ผมก็จะใช้ผู้เล่นที่ไม่นับกับที่ติดทีมชาติในตอนนี้นะครับอ่ะเริ่มด้วยที่กิติพงศ์ภูแถวเชือกครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนทางแนวรับ 3 คนก็จะใช้วิกเตอร์คาร์โซนะครับ แล้วก็จะมีชินพะลีออกนะครับ และก็อีฟานฟันดี้นะครับ ส่วนทางมิดฟิลด์นะครับมาในระบบ 5 คนเลยครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายครับอภิสิทธิ์โสรดานะครับ แล้วก็มีเมสซี่เจนะครับที่น่าจะใกล้ฟิต 100%แล้วครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นพิธิวัฒน์นะครับไรต่อมาก็จะเป็นเฟเดียเลสครับ แล้วก็ขวาก็จะเป็นวลิชชูทองนะครับ ส่วน 2 แนวรุกครับกองหน้าใหม่ป้ายแดงครับชนะนันท์ป้อมบุปผาและดานิโลอัลเวสนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกความมันได้เลยครับ ต่อจากนี้ลุยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล J-League Asia Challenge กันนะครับ ซึ่งนัดนี้ครับถึงคิวของ BG ประทุมยูไนเต็ดเปิดถิ่นเลโอสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมเซเรโซโอซาก้านะครับ โดยส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทาง BG ปทุมนะครับ แฟนคลับ Football Gaming TM16 รวมทั้งแฟนทางทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ รวมทั้งกับทางเซเรโซโอซาก้าทุกท่านเลยนะครับ มาครับมารับชมเกมที่สนุกกันตรง
Hello, everybody, and welcome to today's match.
นี้ครับ J-League Asia Challenge ครับโอ้โหวันนี้เป็นโอกาสดีของทางนักฟุตบอลไทยนะครับที่ได้รับแข่งกับทางทีมทาง J-League ครับก็ ส่วนหนึ่งก็ถือว่าได้เปิดตัวให้กับ ทุกคู่สายตาของสโมสรใน J-League ครับได้เห็นฝีเท้าของทางนักเตะไทยด้วยครับหนึ่งในนั้น Football Gaming TM16 ก็ขอสนับสนุนด้วยครับตรงนี้เขาตัดบอลได้เลยครับลีโอเซล่าโอ้โหดูครับชินภัทรลีออกมาดักบอลไว้ได้สวยครับ บอลอยู่ที่อิรฟานฟันดี้ พิธิวัฒน์ บอลซ้ายมาที่วิกเตอร์คาร์โซ วิกเตอร์ฝากมาที่ชนาทิพย์ น่าเสียดายครับมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถไปร่วมทัพ AFC Asian Cup ในครั้งนี้ได้ครับ ตัวนี้บอลอยู่ที่พิธิวัฒน์ บอลขึ้นมาชินภัทรออกขวามาที่ฟันดี้เหมือนจะยาวแต่โอ้เอาตัวรอดมาได้ครับแล้วลูกนี้ขวามาสวยแล้วตรงนี้โอ้โหดูครับแม่ มียัดแต่ไม่ตรงกรอบครับเดนิโลอาเวส โอ้โหดูครับโอ้โหบีจีได้ เสียงเชียร์จากทางแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับ เนี่ยครับตัดเข้ามาแล้วยัดเลยโอ้โหบอล ออกข้างไปครับ เอาเลยครับได้เข้าทำก่อนแล้วครับทางทีมชาติไทย โอ้ขออภัยครับ <laughs> บีจีปทุมเอามาลุยกันต่อ เลือดรักชาติมันมาก่อนนะครับ ตรงนี้พิธิวัฒน์ไหลมาแล้วครับชนาทิพย์โอ้โหมีพื้นที่ตรงนี้ชนาทิพย์จี้มาแล้วโอ้โหแม่เขาปั๊มบอลได้ก่อนนะครับตัวนี้บอลกลับมาทางเซโซซาก้า หยัดมาแล้วตรงนี้โอ้โหพิธิวัฒน์ดักได้แล้วบอลออกขวา ขวาที่วริศมีจ่ายมาที่เฟเดียเลสคืนมาที่วริศชูทองมียกตรงนี้มาแล้วโขกโอ้โหสกัดออกไปแถว2เขาเอาออกมาแล้วยังดวลกันอยู่แต่แถว2เอาแล้วครับเข้าทางอภิสิทธิ์แต่โดนโฉกไปแล้วครับบอลสวนตรงนี้เอาแล้วครับคาปิกซาบ้า ขาปิกซาบ้าแล้วดึงตรงนี้เอาแล้วต้องคืนหลังก่อน โบให้มาสวยครับเอาแล้วครับชินจิคากาวะให้มาแล้วตรงนี้เอาแล้วครับคาปิกซาบ้าโดนแซะตรงนี้แม่ ลุงเตะของทางเซโซซาก้าแล้วเอาแล้วเลือกเล่นเร็วมากแต่ลูกนี้อิรฟานฟันดี้ ดักบอลไว้ได้ทันนะครับ เผื่อไม่ได้นะครับทางทีมจากเจลีกตรงนี้ครับและตรงนี้บอลมาแล้วครับเซียล่า เลโอเซียวล่าโอ้โหพิธิวัฒน์วันนี้โดดเด่นเลยนะครับดักเกมแดนกลางได้แล้วตรงนี้ขึ้นบอลมาอภิสิทธิ์โสรดา อภิสิทธิ์ตัดเข้ามาตรงนี้แล้วมีจิ้มเข้ามาแล้วครับเอาเลสออกมาขวาที่ชนาทิพย์เอาแลบมาตรงนี้ยังไงครับชนาทิพย์ลูกนี้โอ้โหจะยัดแม่แต่บอลไปติดบอลครับ บอลขึ้นเกมกันใหม่ครับฟุนากิ ไหลมาตรงนี้เอาละครับชินจิคากาวะ อ้าวแล้วจ่ายไม่ดีแล้วพิธิวัฒน์มียกสวนขึ้นมาแล้วโอ้โหต้องโขกทิ้งแต่แถว2เป็นของทางบีจีปทุม พิธิวัฒน์ฝากขวามาขวาตรงนี้เอาเลยครับ หลุยบาที่วริศให้มาที่ชนาทิพย์มียัดโอ้โหดูครับมีช่องต้องจัดแล้วครับ แม่อดีตผู้เล่นเจลีกครับของทางซัปโปโรและทางฟอนตาเล่ครับ โอ้โหดู บีจีปทุมครองบอลได้มากกว่านะครับ โอ้โหดูครับ ต้องเน้นครองบอลนะครับวิกเตอร์คาร์โซให้มาตรงนี้เอาเลยครับ อิฟานฟันดี้ อีโอ้โหดูจ่ายแล้วตรงนี้เขากวาดได้ครับชินจิคากาวะอุประสบการณ์เยอะนะครับผู้เล่นทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งในส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับความภูมิใจของทางเอเชียแล้วตรงนี้อ้าวโอ้โหชนะทิพย์วิ่งมาช่วยเกมรับเลยครับแล้วโอ้โหดูครับวิ่งหน้าตั้งขึ้นมาช่วยเกมรุกต่อจะฟิตอะไรขนาดนั้นเลยครับตัวนี้บอลอยู่ที่อภิสิทธิ์โสรดามีไหลขนาดเส้นมาชนะนันท์ป้อมบุผาครับกองหน้าป้ายแดงเลยนะครับบอลขึ้นมาก่อน คือแล้วตรงนี้มียกมาแล้วโขกตรงนี้โอ้โหดูครับเฟเดียเรส แม่มีแลบเข้าไปในกรอบครับกองกลางตัวรุกของทางบีจีปทุม เอาเนี่ยตรงนี้ครับ โอ้ม้วนหนึ่งจังหวะแล้วตรงนี้อภิสิทธิ์โอ้โหมีคอสสวยๆแล้วโขกตรงนี้แม่แต่บอลมันช้อนใต้ลูกไปหน่อยครับเหินข้ามคานไป29 นาทียัง 0-0 นะครับ ดู บีจีปทุมยังประมาทกับทางเซโซซาก้าไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้เซตบอลสู้สนุกเลยบอลขวามาที่ฟันฟันดี้ อีกฟานโอ้โหลำเลียงบอลขึ้นมานะครับ ขึ้นตรงนี้ถูกแสไปโอ้โหดูครับแล้วตรงนี้เสียตำแหน่งมาแล้วเอาอุคุโนะให้มาที่เซล่าซ้ายตรงนี้ฟูนากิ ตรงนี้มียกเข้ามาเอาแล้วเกาะตรงนี้แล้วยัดอย่างนี้โอ้โห 1-0 1-0 เลยแล้ว เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เอา ล้ำหน้าโอ้โหดูครับ โอ้โหดูบีจีปทุมต้องระวังนะครับโอ้โหแล้วจังหวะแลบของกองกลางของทางเซโซซาก้าครับชิจิกาวะ โอ้โหดูครับปลายสตั๊ดเท่านั้นแล้วจับหนึ่งแล้วเขายัดเลยนี่คือความแน่นอนนะครับโอ้แต่รอดตัวไปครับบีจีปทุม โอ้โหดูครับ ของบอลเหนียวเหนียวอยู่ดีๆครับไม่แน่ครับเขาสวนมาปังเดียวเอาบอลซุกใต้ตะข่ายแล้วครับแม่โชคดีที่ยังเป็นลูกน้ำหน้า บอลตรงนี้อิรฟานฟันดี้ฝากมาที่เฟเดียเลส จะขึ้นเกมก็ไม่ง่ายนะครับดูเกมรับของเขาหนาแน่นดีเหลือเกินครับ บอลตรงนี้ฟันดี้ลองเปลี่ยนแกนฝั่งซ้ายขึ้นมาพิสิทธิ์ต้องหม่งคืนมาที่วิกเตอร์คาร์โซยัดมาตรงนี้เอาชนะทิพย์ เอาเลยครับพลิกไม่ได้ก็ต้องคืนนะครับ พิธิวัฒน์ตรงนี้ถูกแซะแล้วเอาเลยครับลูกตั้งเตะสำคัญนะครับบีจีปทุมต้องเน้นนะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้เขาตัดเกมก่อนเลยครับพิธิวัฒน์ไม่ได้พลิกอะ เอามาครับลูกตั้งเตะโดยเฟดดี้เอเวเรสครับ หาเหลี่ยมตรงนี้จะยัดจะยิงเลยหรือเปล่าแล้วตรงนี้มียิงแล้วโอ้โหดูครับได้ลุ้น แต่ยังไม่เป็นประตู ดูจังหวะฟรีคิกครับปั่นตรงนี้โอ้โหกดเกือบใส่คานนะครับ น่าเสียดายครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2517 นะครับ แข่งขันที่ลีโอสเตเดียมนะครับ แฟนๆ ก็สามารถไปซื้อบัตรรับชมที่สนามที่จังหวัดปทุมนะครับ ก็ ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ในมิติของด้านฟุตบอล แล้วก็ได้ดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่ไปดูครับ สนุกกันเลย มาตรงนี้กลับมาเอาแล้วชนานันท์มีพื้นที่โอ้โหดูครับแม่บอลยาวไปหน่อยนึง แล้วตรงนี้เขาดีดสวนมาเลยครับโอ้ต้องระวังนะครับ ลูกล้ำหน้าเขาทำให้เห็นแล้วนะครับ อะไรตรงนี้โอ้โหต้องไหลบี pressing นะครับ บอลขึ้นมาที่โทโรอุมิ บอลมาซ้ายที่คาปิซาบะมีสับตรงนี้จัดจ่ายตรงโอ้โหไม่ละเอียดนะครับบอลกลับมาตรงนี้เอ้าเราก็จ่ายพลาดเหมือนกันพลาดตรงนี้เขายกสวนตรงนี้มาแต่แก้ตัวได้ครับและตรงนี้ต้องเปลี่ยนแกนนะครับหาพื้นที่ว่างกันใหม่ครับ ชนาทิพย์จิ้มคืนมาก่อน โอ้ขึ้นเกมไม่ง่ายครับแล้วเนี่ยครับเขา pressing สูงแล้วพิธิ วัฒน์
There will be 1 minute added time.
ยังเอาตัว รอดได้ ทดเวลา1นาทีโบซ้ายที่อภิสิทธิ์โสรดาแล้วมีการเปลี่ยนแกนโอ้โหข้ามจังหวะนี้สวยครับและตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าจบหมดครึ่งแรกไปก่อนนะครับโอ้โหดูครับบีจีปทุมยัง 0-0 กับทางเซโซโอซาก้าครับแม่ สู้ได้สนุกเลยครับ มาครับตรงนี้พักครึ่งแรกเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนิดนึงครับฝั่งขวาตรงนี้ขอเปลี่ยนเอาสุรชาติสารีพิมพ์นะครับเข้ามาช่วยในส่วนของมิติเกมรุกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของทางสุรชาติในช่วง 45 นาทีหลังน่าจะช่วย BG ปทุมได้นะครับจากลูกประสบการณ์แล้วครับสำคัญครับตรงนี้เดี๋ยวไปรับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
Everyone, please welcome our players to the field.
ก็ขอนำคุณผู้ชมมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันนะครับเอาละครับตรงนี้ BG ปทุมโอ้โหสู้กับทางเซเรโซโอซาก้าได้สนุกเลยนะครับ ยัง 0-0 นะครับ เกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ
Substitution on the field, number 81.
เกมเริ่มเลยครับ โอ้โหดู
Coming on to replace him is
ครับ ศึก
number 9.
เจลีกเอเชียชาเลนจ์นะครับยังหา คนยิงประตูนำก่อนไม่ได้แล้วตรงนี้เอาเลยครับโบสวนมาเอาเลยครับได้โบทันทีเลยครับตรงนี้โยนขึ้นมาโอ้โหติดบล็อกแล้วมงโคกลับไปโบกลับมาตรงนี้ที่เซโซซาก้าแล้วโอ้โหฉกมาได้เร็วเลยครับอภิสิทธิ์โสรดาลูกนี้โอ้ยโบ pressing เขาก็ทำได้ดีเหมือนกันตรงนี้เขาเคาะ 1-2 สวยแล้วครับซากาตะครึ่งแรกยังเงียบอยู่นะครับแต่ตรงนี้โอ้โหดูครับจินพัฒน์เอาโบคืนแล้วเซตบอลกันใหม่ครับตรงนี้เราเคาะเล่นมั่นใจเลยครับเท้าสู่เท้าตรงนี้ทางบีจีปทุม บอลตรงนี้เปลี่ยนแกนฝั่งขวาขวาแล้วโขกมาที่ดานิโลเวส ดานิโลเอาแล้วฝากตรงนี้เอาแล้วครับมีจำนวนไหลมาตรงนี้เราขอยัดหน่อยโอ้โหแม่ ลงมาได้มีโอกาสเขาทำสร้างสรรค์เกมรุกเยอะเลยนะครับทางสุรชาติสารีพิมพ์ อ้าวมาตรงนี้ แล้วตรงนี้เอาแล้วโอคุโนะขวามาแล้วเอาแล้วสลัดตรงนี้หลุดมาไบคุมะตัดมาเข้าในแล้วตรงนี้ยัดเต็มเต็มโอ้โหดูครับความเฉียบขาดของเขาตรงนี้ทำงานทันทีแล้วครับ โอ้โหดูครับไมคุมะตรงนี้ โอ้โหแล้วแฟนบอลทีมเยือนจากทางญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหต้องเฮในถิ่นของทางเรียวสเตเดียมไปก่อนแล้วครับตรงนี้โอ้โหแล้วผู้รักษาประตูเขาสะใจแล้วครับตรงนี้ โอ้โหดูจังหวะนี้ครับเขาขึ้นมาไม่กี่จังหวะครับดูครับโอ้โหหลอกจะให้
After 55 minutes is
แล้ว โยกหลอกทีเดียวครับแล้วตัดเข้าในตรงนี้แปะเน้นๆเลยครับโอ้โหดูครับเหลือเกิน
number 16.
เหลือกินจริงๆเนี่ยครับดูครับเขาดีดไซก้อยตรงนี้มานะครับหลอกจะหยุดแล้วไปต่อเนี่ยครับโอ้โหดูครับแล้วพอเข้าในกรอบปุ๊บตัดเลนในทันทีครับแล้วตรงนี้ง้างแล้วแปะเน้นๆเบียดเสาแรกเลยครับโอ้โหดูครับเป็น 1-0 จากการเข้าทำทั้งการเล่นร่วมและการใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับตรงนี้ขอเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับขอปรับแผนนะครับเป็น 3-4-1-2 นะครับแล้วตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับกองหน้าขอปรับเอาเทสินแดงดาลงมาช่วยแล้วครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอีซักฟันดีครับพี่น้องคู่กับอีฟันฟันดีนะครับสนุกแน่ครับผมกะจะลุยเต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปสนุกด้วยกันกันต่อเลยครับมาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับธีรศิลป์แดงดาและอิกซานฟันดี้จะยกระดับเกม รุก BG ปทุมยูไนเต็ดได้มากน้อยแค่ไหนไปลุ้นกันครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
Substitution on the field, number 31, number 7,
บอลที่พิวัตร
coming on the field,
ฝากมาที่เอลเลสตรงนี้ขึ้นมาที่วิกเตอร์คาร์โซลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วตรงนี้โอ้โหเขาโฉกบอลไปได้ขยันเหลือเกินก็เรียวเซซ่าบอลขึ้นหลังมา
number 10, number 99.
ตรงนี้เฟเดียเลสต้องตัดเกมก่อนนะครับ และตรงนี้เขาจับบอลแล้วฝากเล่นเร็วเลยครับตรงนี้มาอีกแล้วครับไมคุมะจะผ่านแต่ไม่ผ่านเลยครับโอ้โหอภิสิทธิ์โซรดาไม่ยอมแล้วตรงนี้จ่ายขึ้นมาติดชิบายามะ มาตรงนี้อาราซากาตะจะตัดเข้าในไม่ผ่านเลยครับโอ้โหพิวัตรแม่นัดนี้เล่นเกมรับเนียบเหลือเกินนะครับ เอาเลยครับลุยเกมส่วนตรงนี้ชนาทิพย์โอ้โหบอลล้นไปนิดนึงครับ เอาเลยครับเซตเกมกันใหม่ครับทางเซโซซาก้า โอ้โหดูตรงนี้โบ
The attendance for this match was 29,514.
ฝากซ้ายซ้ายตรงนี้ฝากกลางมาที่ชิจิกาวะโดนบีบบีบแล้วต้องรีบดีตรงนี้เอาเลยครับบอล pressing เราได้ผลแล้วธีรศิลป์ให้มาแล้วไหลตรงนี้มาชนาทิพย์โอ้โหดูครับยืนกลางลุกแล้วโดดเด่นครับตรงนี้เอาแล้วสุรชาติสาลีพิมพ์มีโขกตรงนี้โอ้โห ดูครับ assist สุรชาติและคนโขกเป็นอิกซานฟานดี้ครับโอ้โหแล้วดูการแก้เทคนิคตรงนี้ครับโอ้โหมาขอบคุณสุรชาติสารีพิมพ์เลยครับ โอ้โหดูครับ ตรงนี้1เท่าครับโดยอิกซานฟานดี้ครับมาศูนย์หน้าของสิงคโปร์ครับ <laughs> ดูครับธีรศิลป์แดงดามาดีใจด้วยเลย
After 63 minutes is
โอ้โหดูการปรับ เกมการแก้เทคนิคตรงนี้เป็นผลแล้วครับดูไหลตรงนี้มาครับชนาธิปแม่ได้ยืนกลางลุกที่ถนัดนะครับตรงนี้แล้วสุรชาติโยนแล้วโขกเลยครับ
number 99.
<laughs> ดูครับอีซานฟานดี้1 เท่าครับแม่ฟุตบอลไทยก็ทำได้ครับดูครับสุรชาติมีโอ้โหดูคอสวยเหลือเกินครับแล้วขึ้นแล้วโขกเลยตรงนี้โอ้โหเต็มเต็มเลยครับเต็มหัวอย่างนี้แล้วนี่ครับโอ้โหขอสัมผัสหัวหน่อยครับ มากอดคนแอสซิสต์อย่างสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ แล้วขอเปลี่ยนตัวบ้างเลยครับเอาชวัตวีรชาตินะครับนี่ก็เป็นอดีตผู้เล่นเก่าของทางเซเรโซโอซาก้านะครับเคยยืมตัวเจ้าตัวไปครับก็วันนี้กลับมาโชว์ผลงานแล้วก็โชว์แดนกลางให้เนียนตาเลยนะครับเดี๋ยวทาง Football Gaming TM16 จะรังสรรค์เกมจากนี้สนุกแน่นอนไปให้กำลังใจกันต่อครับลุย เอาละครับแล้วการเปลี่ยนตัวของเฟเดโอเลสไปพักและเติมทางชวัตวีรชาตินะครับเข้ามา
Substitution on the field, number 14.
คุมมาเคาะจังหวะ ใน
Coming on the field is
แดน กลางนะครับเดี๋ยวดูครับ tempo จากนี้
number 4.
จังหวะการเล่นของบีจีปทุมจะเป็นอย่างไร บอลตัวนี้ที่ชินโดะบอลยกขึ้นมา แล้วบอลเคาะขึ้นมาครับชินจิคากาวะเนี่ยครับไหลตัดหลังมาตรงนี้เอาเลยครับโอ้โหครั้งนี้อิรฟานฟันดี้ช่วยทางแนวรับของทางบีจีปทุมได้ดีเอาละครับบอลกลับมาชวัตให้มาที่ชนาทิพย์สงกสินแล้วตรงนี้เอาโอ้โหดูครับแม่ดูบอลข้างไปครับไม่เป็นไรสู้กันใหม่ครับ แล้วตรงนี้เอาเลยครับยูเอโจ ลงมาเดี๋ยวมาดูครับว่าทางเซโซซาก้าจะ
Substitution.
ปรับหมากและรูปเกมจะเป็นอย่างไร ดูนัดนี้ครับเอาเขาลุยไปตรงนี้ครับฟูนากิมีดวลแล้วโอ้โหหยุดแล้วจะไปต่อแล้วยังไปได้แข็งเหลือเกินตัดเข้ามาตรงนี้มาแต่ชินภัทรลีโอยืนดักจังก้าไว้เลยตรงนี้เอาเลยครับแล้วลูกนี้โอ้โหแม่บอกมันกักกันเขาสวนมาที่โอคุโนะและ มองไม่ผ่านย้อนมาที่ทางอิซักฟานดี้ บอกขึ้นมาตรงนี้ชวัฒน์วีรชาติชวัฒน์ขึ้นมาเอาแล้วฝากขวามาแล้วไหลตรงนี้ธีรศิลป์โอ้โหแม่ยัดตรงนี้เซฟเต็มเต็มโอ้โหดูครับบีจีปทุม โอ้ขึ้นเกมมาน่ากลัวเลยนะครับการแก้เกมตรงนี้แล้วเคาะเล่นตรงนี้เอาละพิธิวัฒน์ฝาก 1-2 มาวิกเตอร์ไหลมาชวัฒน์ลูกนี้ขอยัดหน่อยเหอะโอ้โหดูครับจะยิงทีมเก่าแม่ดูครับพลิกแล้วม้วนสวยเลยครับเจมซี่นาทีตรงนี้พักมาแม่ดักได้แล้วครับโอ้โหกลายเป็นบีจีปทุมได้ของบอลสู้แล้วครับ โอ้ดูแล้วจะเอาชนะนะครับเนี่ยเอาละวิกเตอร์คาร์โซไหลมาให้ชวัฒน์โอ้โหโดดเด่นเลยนะครับเล่นโชว์ทีมเก่าตรงนี้โอ้โหถูกดักโบเอาเลยครับยูเอโจบอกซ้ายบอกก็จัดมาสิครับเอาเลยขาพิกซาบ้าลุยมาตรงนี้โอ้โหดูครับแม่สุรชาติสารีพิมพ์โอ้โหฟิตเทอร์โบเหลือเกินนะครับ ตัวรุกมากประสบการณ์นะครับ เอาตรงนี้เขามีเคาะมาแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหสุรชาติสารีพิมพ์โอ้โหแล้ววิ่งขึ้นอีกแล้วโอ้ฝั่งขวาโอ้จะฟิตไปไหนครับเนี่ยตรงนี้เอาเลยครับโบลำเลียงวิกเตอร์คาร์โซ ดึงจังหวะ ดูการเข้าทำก็ไม่ง่ายนะครับดูเซโซซาก้าเขา รับกันแน่นเลยครับดูการยินเป็นระบบครับ และมีลูกสวนกลับที่ต้องระวังนะครับ ตรงนี้มีดีดเข้ามาโบขอตรงนี้ชาววัดวีรชาติโบคืนมาที่วิกเตอร์คาร์โซ เอาละครับพิธิวัฒน์มียกตรงนี้โอ้โหต้องกล้าเสี่ยงบ้างเลยครับทางบีจีปทุม โอ้เต็มไปหมดเลยครับ แล้วลุยตรงนี้ต่อฝากมาเคาะชนาทิพย์ไม่ผ่านแล้วครับโอ้โหดูครับแต่บอลยังเป็นของทางบีจีปทุมชวัฒน์วีรชาติมีไหลตัดตรงนี้โอ้โหไม่ผ่านเอาเลยครับไมคุมะฝากมาที่คิดะ แล้วโอ้โหไปรุม pressing กันมาแม่สู้จริงๆตรงนี้ชนาทิพย์ไหลตัดมาโอ้โหไม่ผ่านไม่ผ่านสากตะต้องโยนวางแล้วแม่นตรงนี้บอกคืนหลังมาแล้วออกซ้ายซ้ายที่คาปิซาบะ ตรงนี้ตัดเข้ากลางโอ้โหเขาหลอกหายเหมือนกันนะครับเนี่ยฝากมาตรงนี้แล้วขวาเขามีเติมขวามีเติมแต่ไม่ให้แล้วลูกนี้เลือกยิงโอ้โห เกือบไปโอ้โหเสียวแวบเลยครับ โอ้โหดูครับแม่และซากาตะกับคาปิซาบะถูกเปลี่ยนตัวออกครับ
Substitution in progress.
โอ้โหดูครับบีจีปทุม โอ้โหบุกเพลินเกือบโดนนะครับ
Four added minutes has been indicated.
แล้วตรง นี้ ดูทดเวลา4 นาทีเดี๋ยวดูครับ เอาจังหวะตรงนี้สำคัญนะครับท้ายเกมบอกฝากมาธีรศิลป์ โอ้ธีรศิลป์นี่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับต้องให้กำลังใจขอให้พี่มุ้ยหายไวๆครับตรงนี้มีไหลมาโอ้โหเขาสกัดออกไปก่อน สกัดออกมาแล้วแถว2เอาละครับบีจีปทุม ขอกันใหม่นาทีสุดท้ายชินภัทรลีอชินภัทรออกซ้ายมาตรงนี้วิกเตอร์คาร์โดโซไหลมาดูครับตรงนี้คีดาเขาดักได้แล้วตรงนี้โอ้มาเป็นแผงแล้วโอ้โหไม่ทันผู้ตัดสินไม่โอกาสครับจบเกมเสมอกัน 1-1 ครับถ้าเดือดแบบนี้เดี๋ยวจัดลูกโทษดีกว่าจัดลูกโทษกันเลยครับเดี๋ยวผมจัดความสนุกไปลุ้นกับแมตช์พิเศษนัดนี้กันครับและที่สำคัญนะครับมาครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปรับชมพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลเปิดถิ่นแอนฟิลด์ดวลกับทางเชลซีจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยไปลุยไปรับชมกันเลยครับ มาครับแล้วกลับมาตรงนี้ครับมาดวลจุดโทษครับความมันความเดือดกำลังมาเลยครับ เอามาลุยกันครับสู้ตรงนี้กับเซโซซาก้าสนุกมากครับแล้วเป็นชนาทิพย์สงกสินโอ้โหไปตรงกลางกลางนิ่งๆกลางแน่นๆนะครับ 1-0 ครับ เอาคนต่อมาครับชินจิกากาวะครับ คากาวะมีใส่เต็มเต็มโอ้โหพุ่งถูกทางแต่ไปไม่ถึงนะครับ เอา1 เท่า เอาคนต่อมาครับวิกเตอร์คาร์โดโซครับเป็นกองหลังที่ทำประตูได้เยอะจริงๆนะครับตรงนี้วิ่งเข้ามาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหสามเหลี่ยมแม่ไม่เข้าอะครับตรงนี้แม่น่าเสียดาย เอาเลยครับลูกนี้เขายิงเพื่อได้เปรียบนะครับเอาเลยครับคล็อกย่องมาแล้วตรงนี้เลือกยัดโอ้โหดูครับหลอกหน้าเท้าสวยเลยครับ 2-1 ครับตรงนี้เซเรโซโอซาก้าได้เปรียบแล้วครับ คนต่อมาครับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ เอาเลยครับคนที่3ของ BG ปทุมโอ้โห ดูครับแม่โป๊ถากเสาออกไป ว่ายังไม่เข้าอะครับ และตรงนี้ถ้าเขายิงเข้าได้เปรียบเลยนะครับเอาเลยครับทาเมดะเพิ่มการได้เปรียบแล้วได้จริงๆครับโอ้โหดูครับ3-1ครับ เอาแล้วมาวัดกันตรงนี้นะครับ โอ้โหชินภัทรลีออ ถ้าไม่เข้านี่มีเสี่ยงถึงแพ้นะครับแล้วตรงนี้โอ้โหพอแปรตรงนี้ไม่เข้าก็โอ้โหดูครับ ฟุตบอล J-League Asia Challenge ตรงนี้เซโซซาก้าเอาชนะ BG ปทุมไปนะครับสุดสนุกกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทาง Football Gaming TM16 นะครับเพราะฟุตบอลคือความสุขนะครับวันนี้ยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับและอย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับแข่งขันจริงวันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์2517นะครับดูแลสุขภาพนะครับ Football Gaming TM16 รักและเคารพ ลูกเพจทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับวูฟแฮมตันเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยนะครับติดตามรับชมนะครับ2กุมภาพันธ์2517นะครับแข่งขันจริงสวัสดีครับ